สวัสดีครับ วันนี้มาพบสาระดีๆกับช่องกีตาร์ไทม์นะครับ โดย EP นี้เราจะมาสอนการจับ pick ที่ถูกต้องนะครับ โดย pick หลักๆนะครับ จะมี pick อยู่ 2 ประเภทนะครับ แบบนี้ แบบนี้หรือแบบนี้นะครับ นี่สองทรงนะครับ เป็น แบบมุมแหลม3ด้านกับมุมแหลมด้านเดียวนะครับ มันก็แล้วแต่คนถนัดเลยครับ แต่ส่วนตัวผมน่าจะชอบใช้แบบ มุมแหลม3ด้านนะครับ เพราะว่าเราสามารถหมุนได้ตลอดเลยนะ ว่า เราจะเล่นมุมไหนนะครับ โดยการจับที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องจับแบบนี้ ด้านหน้า เกือบ เราจะเอาเล็บเกือบตรงกับปลายปิกเลยนะครับ นี่ แต่ไม่ถึงกับตรงนะครับ เราจะเอียงนิดหน่อยตอนนี้โป้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเอาเลยเล็บมาหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย มาลองดูกันอีกครั้งนะครับ ลองเปลี่ยนปิกเป็นแบบปลายแหลมด้านเดียวบ้างนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ จับแบบ นี้นะครับ จับ นี่แทบจะเฉียงไปกับปิกเลยครับ มุมนิ้วอะเห็นไหมครับ แล้วก็จะโผล่ไปปลายแหลมของปิกมาหน่อยนึง แบบนี้ วันนี้ช่องกีตาร์ไทม์ขอขอบคุณครับ